เฟียเวเป็นไงล่ะสลิดสลิดมีจะลงเยอะเออเยอออะไรเยอะเออเยอะเยอะเอาไปไปจริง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 เกิดความผิดเนี่ยทุกคนคนที่ไม่มีแรงเขาก็ต้องออกกําลังกายอย่างเงี้ยทุกวันเพราะว่าเพื่อแบบว่าเส้นสายจะได้ยืดมีแรงเดินนะคะทุกคน ไปเอออะลาตังอะลาตังไหนอะลาตังไหนอะลั่นอีกลัตั่นเยอะเยอะเออเยอะเยอะเยอะมุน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 อุ้ยพี่พี่ให้ตังหน่อยค่ะให้ตังหน่อยอุ้ยโอเครู้รู้อย่างเขาว่าเป็นอะไรอยู่ทำหน้าเป็นเออเปล่าหน้าห้าง ทำงานนั้นเขาวอะไรสามชั่วโมงก็เต้นได้คุณคิงมาโชว์ดินี่สกิลโอ้โหอย่า่าอย่สกิลการเต้นเรานี่คือพัฒนาขึ้นเจ๋งแล้วเจ๋งแล้วพี่ก้าวเปิดเพลงนั้นดิเออพี่กาเปิดให้พวกที่ที่ว่านี่เออยยืนเดี๋ยวพี่เป็นคนเป็นสาวอยู่ข้างแทนนี่ต้องเพลงนี้จะไปได้มไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออเดี๋ยวพี่เป็นนักร้องเออไปเร็วเร็วอยู่ทีงหน้าสิอย่าต้องไปไปไปเลย เหมือนแอโลบิกอบมันไม่ใช่อันมันอ่ะเอลเอลต้มาหน่อยลูกเอลเยอะเออเออ่าเ่าฮ่าฮ่าฮ่ดนมาฮ่าฮาฮ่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 ย่าร่่อฮ่า่า่าฮอย่าฮ่าอยา่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮนาอย่า่าอยากรู้่่่่่า่คา่า จะมีใครติ้นแถมปลาปวใสด้วย <c oughs> จ้างไหมขอร้องจ้างเลยเป็นน<ห>ักร้องหรือพี่เป็นไงฝ้าฟ้ามามานี่เป็นนักร้องยืนยืนร้องตรงกลาง นั่นแล้วไม่แล้มันควรจะเป็นลมใหญ่อย่าให้เขาออกกําลังกายเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวเป็นลมเขาไม่ลงแข่ชอบว่ะแต่แต่แตเลิศมากอ่ะเยอะเยอะเลิกคุณถอทุกคนแมงเงยอกไปทำแสบไปไหนเอาจริงอ่ะงแซมเห็นไหมแค่คนเราออกกําลังกายนะผมจะบอกให้นะมันดีต่อสุขภาพจริงนะ ไอหยกเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอวันนี้จบนะครับไอหยกจะมาเปิดเพลงผมฟังแล้วผมต้องไปทำงานเพลงกันต่อผมจะไปฝึกแล้วมันต้องมีว้าไปไหนบ้างเฮ้ยวี่งวิ่มีิ่ง ไม่ผิดแน่ไม่ไม่ไม่อะไรนะไม่ผิดที่จะไตไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าคือเพลงเนี่ยคือได้หยกมาทำเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยดนตรีดนตรีอะไรนี่คือแบบโอ้ยอลังการมากไม่รู้มันจะอลังการกันเลยขนาดนี้คือแบบคือกองกลองอะไรนี่คือมันคือแบบสุดยอดอ่ะมันมันทาทุกอย่างนี่คือแบบสุดจริงไอหยกอ่ะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหเออ